แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยแบบนี้ค่ะ
ครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็ม100ไปเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ครับ ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่3กำลังกินอยู่ กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่
ทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้วก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
ปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะแต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนเปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
สะดุดว่าตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอ
อืมค่ะ
งฟังดู
ค่ะ
พอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่ามันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กล่องกี่กล่องมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อค่ะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุก 2 อาทิตย์ค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะ ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือ
ค่ะ
มาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคุ้มจริงๆแต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจ
ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว
อ่า
ดีบูนไปแล้วดีบูนผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองขึ้นตึก สูงสูง4 ชั้น5 ชั้นดูอ้าว
อือฮึ
ก็ดีนี่ว่า
เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะข้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
<laughs> ขึ้นได้สึบาย เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะ
ไม่ปวด
ก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อค่ะ
สระบุรีด้วย ก็เลยว่า เขาบอกว่าขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะ
ค่ะ อาค่ะ
ก็ลองดู
ครับ
วันนี้นะคะพี่อุทัยบอกว่าก็จะเป็นการทานให้ดูจริงๆเลยนะคะว่าพี่อุทัยได้ทานจริงๆเนาะให้พี่อุทัยแกะเลยนะคะแกะจากกล่องสดๆเลยนะคะก็พี่อุทัยทานตัวแบบผงอยู่เนาะ
ครับ จริง ครับ อยู่ผง
ค่ะแบบผงอยู่ทานวันละเท่าไหร่คะพี่อุทัย
วันละซองครับ
วันละ1ซองนะคะหลังอาหารเช้าเท่านั้นตามที่บุ๊กแนะนำเนาะค่ะ
ครับ หลังอาหารเช้า บางทีก็สายบ้างนะแล้ว
สายบ้าง
บางทีเช้าบ้างแล้วแต่งานครับ
ค่ะ นี่นะคะแกะออกมาเลยค่ะพี่อุทัยในหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
และ 5 ซองครับ
5ซองนะคะโอเคนี่นะ
ครับ
พี่อุทัยนะคะทานแบบผงอยู่นะคะแบบผง 1กล่องมี5ซองแบบนี้นะคะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
พี่อุทัยจะชงแล้วนะคะทานจริงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ ทานง่ายนะคะพี่อุทัยเนาะทานง่ายเนาะ
ครับง่ายไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์
อา
ปิดกันนิดเดียวครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าที่บอกว่าเอ้ยจะทานแบบว่า
อ่า อืม
เดี๋ยวเอาช้อนชนดีกว่านะคะ
ครับ <laughs>
ค่ะโอเคนะคะพี่อุทัยจะคนแล้วนะคะ พี่อุทัย confirm ว่ากินจริงเห็นผลจริงๆนะคะก็ชงทานกับน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ยกโชว์นิดนึงค่ะยกโชว์เลยนะคะนี่ได้น้ำเป็นสีเหลืองเนาะอ่ะ
แน่นอนครับ ครับ ครับ มันเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวนะคะพี่อุทัยจะทานจริงๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราชมนะคะ
ครับ <laughs>
ค่ะพี่อุทัยจะทานแล้วนะคะนี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่บัวผันชงแล้วนะคะชงแล้วนะคะชงไปแล้วยกโชว์นิดนึงค่ะค่ะขั้นตอน
นี่ค่ะ
การชงก็คือชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไอ้อะไรเลยแค่
ทานง่ายเนาะ
กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะอร่อยค่ะ
นี่แหละค่ะ นะพี่วผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย 100% นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีสวัสดีค่ะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่ครับ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
72ฮะ ครับ
72เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งนะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
5 ซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1 กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซอง1กล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
เดือนหนึ่ง ครับสอง ครับหาย แน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100%นะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูนนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับ
โอ ค่ะ
ก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ
ค่ะ
คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งคนที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่านะคะก็หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะก็ใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะนี่เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ครับ ครับ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึง10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย 80% เป็นเพศหญิงประชากรอีก34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัยดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา